ใบกะเพราเนี่ยใบกะเพราเนี่ยใส่ลงไปเลย เนี่ยจะทำให้นัวมากเลยเนี่ยกดลงไป หอมเตะจมูกเลยน่าทานจริงๆเนี่ยลูกหลานทำตามเลยจะไม่ผิดหวัง ครับสวัสดีครับเจอกับลุงจุนเช่นเคยลูกหลานลุงจุนได้ไปเที่ยวอยุธยาได้ไปซื้อหัวปลาช่อนแห้งเพื่อจะมาทำ ต้มโคล้งสูตรโบราณให้ลูกหลานได้ดูกัน เนี่ยปลาหัวปลาช่อนแห้ง นี่ลุงได้ไปซื้อมาจากอยุธยา เนี่ยจังหวะเขามีขาย ลุงได้ซื้อมา แต่ก่อนที่จะทำลุงจะแนะนำก่อนว่าต้มโคล้งหัวปลาช่อนจะใช้อะไรบ้าง ก็จะใช้พริกขี้หนูพริกขี้หนูจินดา แล้วก็กระเทียมหัวหอมข่าใบมะกรูดตะไคร้ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้เลยคือใบมะขามอ่อน แล้วก็ใบกะเพรา ที่ลุงจะต้องใช้ มีพริกขี้หนูแห้งด้วยลูกหลานก่อนที่เราจะเอาหัวปลาแห้งไปต้มนั้นเราต้องเอาไปแช่น้ำทำความสะอาดเสียก่อน เราก็จะไปทำความสะอาดกัน เราต้องเอาหัวปลาช่อนแห้งเนี่ยมาแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งก่อนเพื่อเราจะได้ทำความสะอาดเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเขาตากแดดไว้มันมีสิ่งสกปรกอยู่หรือเปล่าเราต้องมากำจัดความสกปรกซะก่อน ลูกหลานก่อนที่จะเอาไปคั่วเราต้องเอาตะไคร้ มาหั่นเป็นเฉียงๆแล้วก็ข่าเนี่ยหั่นเป็นแว่นๆเนี่ยหัวหอมแล้วก็ปอกเปลือกแล้วเพราะว่าเราจะใช้คั่วเนี่ยกระเทียม แล้วก็ลงไปคั่วพร้อมกันเลย แต่ส่วนพริกนี่เราจะคั่วทีหลังเพราะว่าพริกจะสุกไวกว่าเอาเพื่อข่าตะไคร้หัวหอมกระเทียมนี่ไปคั่วก่อนลูกหลานเอามาคั่วกัน แต่คั่วขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วแต่ถ้าลูกหลานจะไปเผาในเตาถ่านเตาฟืนก็ได้แต่นี่ลุงตอนนี้ลุงไม่ได้ใช้เตาถ่านเตาฟืนลุงใช้เตาแก๊สก็เลยต้องเอามาคั่วมันก็ใช้ได้เหมือนกันลูกหลานเอาจากที่ว่าเราคั่วเพื่อตะไคร้ข่าหอมแล้ว เราก็ใส่พริกตามลงไปเลย พริกตามลงไปคั่ว เนี่ยคั่วส่วนพริกนี่มันจะไหม้ได้ง่ายกว่า ลุงถึงต้องใส่ที่หลัง เอาเนี่ยครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วลูกหลานพอแล้วเนี่ยเราเทใส่ พักไว้ก่อน หลังจากที่เราคั่วสมุนไพรอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาคั่วพริกขี้หนูแห้งต่อ อ่ะลูกหลานหลังจากที่เราเตรียมสมุนไพรและก็หัวปลา ที่เราล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดเนี่ยโอเคเนี่ยน้ำเดือดแล้วทีนี้เราก็จะเตรียมใส่สมุนไพรลงไปเลยเนี่ยใส่สมุนไพรลงไปเลย ตามด้วยหัวปลาช่อนเนี่ยใส่หัวปลาช่อนใส่ไปเลย เนี่ยหัวปลาช่อนใส่ลงไปเลย ใส่ เนี่ยกดให้จมกดให้จมลงไปเลย ตามด้วยใบมะกรูดฉีกใส่ลงไปเลย เนี่ยแล้วก็กดให้จมกดให้จมลงไป โอ้ยกลิ่นเริ่มหอมเตะจมูกเลยแล้วก็ปิดฝาพักไว้ อ่ะลูกหลานมาดูกัน โอเค ลุงเคี่ยวมาพักใหญ่แล้ว มันก็เปื่อยแล้วเนี่ยต้องเคี่ยวให้เปื่อยเลยลูกหลาน เนี่ยโอ้ยน่าทานจริงๆเลยหอมเตะจมูกเลยหลังจากที่เราเคี่ยวได้แล้วเราก็จะมาใส่เกลือเม็ดกันลงไปลุงจะใช้เป็นเกลือเม็ด เนี่ยเกลือเม็ดใส่ลงไปเลย ตามด้วยรสดี รสดี เนี่ยรสดีลุงจะใส่ไป1ช้อนชา1ช้อนข้าวขอโทษ แล้วก็คนให้ละลายให้ทั่ว คนให้ละลายให้ทั่ว แล้วก็จะชิมรสดู ว่า ได้หรือยัง โอเคเลยกำลังดีเลย แล้วก็เราจะใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยต้มโค้งใบมะขามอ่อนอาจจะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็คน กดลงไป กดลงไป กดลงไปแล้วก็จะตามด้วย ใบกะเพราเนี่ยใบกะเพราเนี่ยใส่ลงไปเลย เนี่ยจะทำให้นัวมากเลยเนี่ยกดลงไป หอมเตะจมูกเลยน่าทานจริงๆเนี่ยลูกหลานทำตามเลยจะไม่ผิดหวัง แล้วก็จะตามด้วย พริกขี้หนูแห้งคั่วเนี่ยใส่ลงไปเลย เนี่ยใส่ลงไปเลย โอ้ยน่าทานจริงเลย เนี่ยเป็นอันว่าเสร็จแล้วก็จะพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยลูกหลาน ต้มโคล้งหัวปลาช่อนแห้งของลุงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ลูกหลานได้เข้ามาชมวิดีโอของลุง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงจุนด้วยขอบคุณครับ